พร้อมครับ
ค่ะเรื่องสลากอะค่ะ จะได้ได้รับ
ครับ
เรื่องสลากแปดสิบบาทนะคะ
ว่า
ไอ้ที่พรรคการเมืองได้รับเป็นเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ผมก็ว่าพี่น้องประชาชนนะครับที่
แล้ว มีปัญหาออก
เสี่ยงโชคนะครับก็มีทางเลือกนะครับที่จะเข้าถึงสลาก แปดสิบ บาทนะครับจากการที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้กำชับ ให้ผมนะครับในฐานะประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาเรื่อง หวยแพงนั้นนะครับได้พยายามแก้ไขปัญหานะครับซึ่ง ก็ได้มีทางเลือกคือเรามีแพลตฟอร์มนะครับของกองสลากที่จะให้ผู้ค้ารายย่อยเนี่ยนะครับมา ให้กองสลากขายให้โดยผ่านแพลตฟอร์มของกองสลากซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับเมื่อทำการเปิดขายเมื่อวันที่สองนะครับเป็นระยะเวลาสี่วันครึ่งนะครับก็หมดแล้วนะครับจำนวน ห้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย ฉบับนะครับหมดภายในสี่วันครึ่งแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้เข้าถึงสลาก แปดสิบ บาทนะครับว่าเป็นที่ น่าชื่นชอบนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการ การประสบความสำเร็จนะครับพอสมควรทีเดียวนะครับ มีแนวโน้มอยู่แล้วนะครับขยายเพิ่มนะครับเพื่อให้เกิดความสมดุลในตลาดนะครับเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีนั้นต้องการที่จะแก้ไขปัญหาสลากแพงนะครับดังนั้นการที่จะทำให้สลาก แปดสิบ บาทเนี่ยก็ต้องเกิดความสมดุลในเรื่องของการขายนะครับในส่วนของแพลตฟอร์มของกองสลากนั้นจึงจะ มีการเพิ่มขึ้น เท่าไหร่อย่างไรนะครับเพื่อให้เกิดความสมดุลในตลาดนะครับ
รัฐมนตรีคะถ้ามีการยืนระยะให้ขายออนไลน์แบบนี้จะทำให้แก้ปัญหาเรื่องหวยตามแผงไปตอนนี้ลดลงไหมคะถึงแปดสิบได้ไหมคะ
ผมคิดว่าได้นะครับในอนาคตนะครับก็เกิดเมื่อเกิดความสมดุลนะครับตลาดมีการชี้นำตลาดแล้วก็เกิดความสมดุลของการขายสลากนั้นผมเชื่อว่าสลากเนี่ยก็จะราคาลงมาอยู่ที่ แปดสิบ บาทเพราะฉะนั้นผมกราบเรียนนะครับพี่น้องผู้ค้าสลากให้อดทนและใจเย็นนะครับแล้วก็ร่วมมือช่วยกันนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับโดยรวมเนี่ยที่ ซื้อสลากกินแบ่งนั้นเขาได้รับความยุติธรรมนะครับจากการที่เขาเข้ามาเสี่ยงโชคนะครับไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบเหมือนแต่ก่อนนะครับ
จริงๆแต่ตอนนี้ผู้ค้ารายย่อยเองเขาก็โอดครวญว่าว่าเหมือนถูกตัด
รายได้น้อย
ก็ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องยอมรับว่าสลากเนี่ย ต้นตอเนี่ยมันมีผู้ที่ทำให้สลากแพง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้พี่น้องเนี่ยอดทนนะครับแล้วถ้าหากว่าในโอกาสวันข้างหน้าเนี่ยตอนนี้ทางกองสลากกำลังรวบรวมนะครับผู้ค้าจริงนะครับเพื่อที่จะนำมาสู่กระบวนการที่เราจะต้อง ดูแลนะครับ ตอนนี้ก็มีการสำรวจนะครับ ผู้ค้าสลากที่ค้าจริง ๆนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ อยากให้ทุกทุกฝ่ายอดทนนะครับ เพื่อส่วนรวมนะครับ เพื่อส่วนรวม